ผมจะแนะนำช่องทางในการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะฮะ เพราะว่าปกติแล้วผมลงคลิปใน TikTok เนาะก็จะมีการแปะลิงก์ขายสินค้านะครับ แต่ว่าตอนนี้แอปอีกแอปหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือแอป Shopee นะครับ แอป Shopee เนี่ยจะเป็นแอปในการขายของนะครับ ซื้อขายมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะฮะ Shopee นะฮะก็จะมีวงเงินในการซื้อสินค้าเงินผ่อนนะครับ จ่ายก่อนผ่อนทีหลังนะครับ เอามาใช้ก่อนผ่อนทีหลังอะไรเงี้ย2 เดือน 3 เดือนอะไรก็ว่าไป ใครเครดิตดีๆ ก็จะได้วงเงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทาง ทีนี้มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เราซื้อของบางทีซื้อจาก TikTok นะครับ เราก็ทำคลิปลงแล้วแปะลิงก์ขายได้ใช่ไหมฮะ แต่พอเราจะไปลงใน Shopee ก็จะติดปัญหาที่ว่ามันเป็นของที่ขายในTikTok แล้วราคาก็ไม่เท่ากันนะฮะ ทีนี้แพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มมันก็จะมีค่าส่งนะครับ ค่าทำโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาทำคลิปนะครับในการขายสินค้าผมแนะนำว่าให้ทำคลิปที่ไม่ได้ระบุตัวเงินหรือราคาจำนวนชัดเจนจนเกินไปนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะไปปิดบังนะฮะ เพราะอะไร เพราะเวลาเรากดในตะกร้านะครับในแพลตฟอร์มแต่ละตัวนะครับ อย่างกดไปในแพลตฟอร์ม TikTok ก็อาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แพลตฟอร์ม Shopee ก็อีกราคาหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีแก้ในเรื่องนี้ ถ้าเราไปพูดเจาะจงมากเกินไปเนี่ย พอเราระบุราคาลงไปแล้วมันต่างกันเยอะนะครับ rate ต่าง มันก็จะกลายเป็นว่าไม่ตรงกับที่กดลิงก์ในตะกร้านะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการที่จะลงคลิปในหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามจะระบุจำนวนราคานะฮะ โดยเฉพาะสินค้าที่มีโปรโมชั่นบน TikTok นะครับ หรือโปรโมชั่นทางช่องทางอื่นก็แล้วแต่ ก็พยายามอย่าไประบุลงช่องอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะสับสนนะ เราก็พยายามตัดคลิปให้มันชัดเจนในเรื่องของรายละเอียดสินค้าแทนนะครับ แต่เรื่องของราคาแล้วก็ขนาดรุ่นอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะไปใช้งานแอป Shopee นะครับ เราเข้าไปในแอป Shopee นะครับ แอป Shopee นะฮะ
เจ้าของติด GPS เอาไว้
แอป Shopee นะครับ เวลาเราเข้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ ให้สังเกตด้านมุมบนขวามือนะครับ อันนี้ผมใช้ iPhone นะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ กดเข้าไปที่เครื่องหมายบวก แล้วเป็นรูปทีวีนะฮะ มีเสาอากาศ มุมบนขวามือนะครับ เวลาเข้าแอป Shopee นะครับ มุมบนขวามือนะฮะ กดเข้าไปนะครับ เขาจะมีปุ่มกดเหมือน TikTok เลยนะฮะ กดตรงกลางก็คือถ่ายวิดีโอ ด้านขวามือจะเป็นคลังภาพนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์มี magic ใส่นะฮะ ก็หรือจะใช้ template ก็ได้ มี template ด้วยนะครับนะฮะ template ก็มีนะครับ template ก็คือคนที่เขาสร้างเป็นรูปแบบของวิดีโอไว้นะครับ เราจะใช้ตัวนั้นก็ได้เพื่อความสะดวกนะครับ แต่อันนี้ผมใช้วิธีการ โหลดจากคลังภาพนะครับ หรือจะถ่ายก็ได้นะคลังภาพนะฮะอันนี้ตัวอย่างนะครับ สมมติว่า
นะครับกล่อง
นี่จะขาย
กลับนะ
กล่องเครื่องมือนะครับอย่างเงี้ยผมก็กดเลือก
นี่มันหนักนะถ้าเรายกทีเดียวทั้งหมด3 ชั้นนะครับผมก็เลยแยกส่วน
นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กดถัดไป
ชิ้นนะ
คือตัวเนี้ยมันจะมี ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะนำ
นี่มันหนักนะถ้าเรายกทีเดียวทั้งหมด3 ชั้นนะ
ส่วนของวิดีโอหรือถ่ายใหม่ก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วก็จะมีลูกเล่นต่างๆ
กล่อง
ให้เราใช้งานนะครับ จะอยู่ตรงนี้ด้านล่างนะครับ
จริงๆเนี่ยถามว่าเราจะเก็บ
นะฮะจะมีตัดนะครับเอฟเฟกต์สติกเกอร์ข้อความแล้วก็บันทึกเสียงนะครับ เราสามารถบันทึกเสียงได้นะเหมือน TikTok เลยนะครับ จะใส่สติกเกอร์ก็ได้นะครับ ก็ลองทดสอบดูนะฮะเดี๋ยวผมใส่สติกเกอร์นะครับ สินค้าแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่นะครับ เราใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวนี้ลงแทรกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กดถัดไป นะฮะ ใส่ข้อความนะครับ ใส่ข้อความรายละเอียดลงไปว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับ ทีนี้ก็จะมีด้านล่างนะครับ มีด้านล่างลงมา ก็จะมีแตะเพื่อเพิ่มสินค้านะครับ เพื่อเพิ่มสินค้านะฮะ เราก็ดูให้สินค้ามันตรงกับ สินค้าที่เราสั่งมาแล้วก็เราทำคลิปนะครับ เราก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ กดเพิ่มเข้าไป ทีนี้ ใครจะให้อนุญาตให้ดิวใช้คลิปนะครับ อนุญาตให้ตัดต่อผมปล่อยเลย อนุญาตใครจะเอาไปใช้ก็ไปใช้เลยนะครับ หรือบันทึกลงโทรศัพท์ไหมแชร์อัตโนมัติหรือเปล่านะครับ หลังๆถ้าเป็นคลิปที่เกี่ยวกับสินค้านะครับ ปกติผมจะลงคลิปเพียวๆเลยใน Facebook ผมก็ใช้วิธีการลงใน Shopee แล้วก็แชร์ลง Facebook เอานะฮะ เพราะว่า ถ้าเราลงคลิปใน Facebook เลยเนี่ย มันก็ได้เหมือนกัน มันจะชัดเจนตรงที่เขาสามารถกดเข้าไปแล้วก็ดูคลิปได้เลย แต่อันนี้เราก็ให้เขากดเพื่อที่จะเชื่อมเข้ามาในลิงก์ตัวนี้แทนนะครับ ลิงก์ของ Shopee แทนก็กดสั่งซื้อได้นะครับ อันนี้เราก็จะได้ค่านายหน้าแต่ละชิ้นไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขากำหนดมาให้ยังไงนะฮะ ก็กดโพสต์ลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกตินะครับ
นี่มันหนักนะถ้าเรายกทีเดียวทั้งหมด3
นี่นะครับ แล้วเราก็จะมีช่องนะครับ กด รูปคนนะครับ ด้าน ซ้ายมือนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีคลิปวิดีโอของเราเนี่ยลงไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ลงไปเยอะเหมือนกัน ก็จะใช้วิธีการโหลดคลิป ดึงคลิปจาก TikTok นะฮะ ดึงมาแล้วก็เราก็มาลงใน Shopee อีกทางหนึ่ง ก็จะเป็นการช่วยให้เรามีช่องทางในการเพิ่มรายได้เข้ามานะครับ ชิ้นหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ค่าคอมเท่าไหร่ 5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ใครว่างๆก็ลองไปกดดูนะครับ